สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำชิ้นวางเท้ากันนะครับ เป็นการเพิ่มเติมรายละเอียดนะครับ จากชิ้นงานที่เคยทำไปแล้วนะครับ ก็เริ่มกันเลยครับ ให้เปิดชิ้นงานชิ้นงานวางเท้าขึ้นมานะครับ แล้วก็เริ่มแรกให้ใช้คำสั่งสเก็ตนะครับ ก็เปลี่ยนมุมมองนะครับ ให้เป็น Top View นะครับ แล้วก็วาดสามเหลี่ยม เฮ้ย สี่เหลี่ยมนะครับ โดยใช้คำสั่ง Corner Rectangle นะครับ จากนั้นก็กำหนดขนาดนะครับ ใช้คำสั่ง Smart Dimension นะครับ ให้สี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมที่มีความยาว สิบ มิลกับ หก มิลนะครับ ให้มีระยะห่างตรงนี้เป็น สอง นะครับ เอาเอ้ย ไม่ ตรงนี้ สอง มิล แล้วก็ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ ตรงนี้ หนึ่ง มิลนะ จากนั้นใช้คำสั่ง cut extrude นะครับ ให้สี่เหลี่ยมนี้ลึกลงไป ถูกตัดลึกลงไป หนึ่ง เซนนะครับ เอ้ย หนึ่ง มิล โอเค จากนั้นใส่แกนอ้างอิงนะครับ โดยใช้คำสั่ง exit ตรงไหน ตรงนี้ โอเค กดเลยนะครับ แล้วก็เลือกเป็น one line นะครับ แล้วก็คลิกที่จุดกึ่งกลางของสองเส้นด้านข้างนี้นะครับ เอ้ย เอาอ้าวเลือกผิดนะครับ ต้องเลือกเป็น two point นะครับ แล้วก็ทำไมไม่โฟกัส two point ตรงนี้ โอเค ได้แล้ว <laughs> ทำไมได้อย่างนี้ จากนั้นใช้คำสั่ง อ๋อ ติ๊กถูก แล้วจากนั้นใช้คำสั่ง linear pattern นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนทิศทาง reverse direction แล้วก็เลือกเป็น edge เลือกแกนนะครับ เป็นเส้นมุมขวา เอ้ย เส้นด้านขวานะครับ แล้วก็กำหนด สเปซ ช่องว่างเป็น เจ็ดจุดสอง มิล เจ็ดจุดสอง แล้วก็ อันนี้เป็นสิบ แล้วก็เลือก Feature to Pattern เป็นการคัด Extrude นะครับ อยู่ตรงไหน อันนี้ โอเค แล้วก็ Direction to ให้เลือกช่องว่าง เอ้ย ต้องเลือกไอ้นี่ก่อน เลือกแกนกลางที่เราเพิ่งทำไปนะครับ แล้วก็กด Reverse Direction แล้วก็เลือกช่องว่างเป็น Spacing สิบสองจุดห้า แล้วก็ พอดีเลย โอเค แล้วก็ติ๊กถูก อ้าว ลืมลบ จากนั้นเราต้องเลือกสี่เหลี่ยมบางส่วนออกนะครับ ก็เลือกตามนี้นะ โอเค แล้วก็ติ๊กถูก โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวใส่สีก่อน ยังไม่ได้ใส่สี เอ่อ ใส่สีตรงไหน เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตรงนี้ กด Edit Appearance นะครับ ทำการใส่สี ให้เป็นสีอะไรดี เอ๊ะ เลือกยังวะ เลือกแล้ว เปลี่ยนเป็น Shiny นะครับ แล้วก็ใส่ เอ้ย เมื่อกี้ อันนี้เอาไปแล้วนี่วะ สีอะไรดี เป็นสีแดงอ่อน โอเค แล้วก็ติ๊กถูก โอเคครับ จบแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เอ้ย เซฟก่อน เซฟ โอเค สวัสดีครับ